ว้าย ไม่เห็นสั่งขาวๆโอ้เห็นอะไรไม่รู้ ไปเก็บเห็ดมาค่ะ โอ้ยสีตายแล้ว โอ้ยเหนื่อย สวัสดีค่ะ พี่ตาจะพาไปเข้าป่าหาเห็ดนะทุกคนเนาะ ไปหาเห็ดดูเราจะได้หรือไม่ได้นะพี่น้อง ตามมาดูเลยค่ะทุกคน ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเนาะ เหมือนว่าเราออกมาออกกำลังกายเล่นๆดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศดีค่ะวันนี้ แต่ก็หนาวอยู่นะคะทุกคน เฮ้ยเอาหมวกออกก่อน นี่ค่ะต้องใส่แบบนี้ทุกคนหน้าหนาวเนาะ มาพี่ตาจะกลับหน้ากล้องดูเนาะ เห็ดเคดงเครอทและเห็ดอะไรก็เต็มไปหมดนะทุกคนเนาะ อันนี้เห็ดไม่ใช่เห็ดขึ้นนะคะทุกคนเนาะ ค่ะเราจะพาดูนะคะทุกคนเนาะ นี่ก็เต็มไปหมดเลย นี่ค่ะอันนี้เป็นเห็ดขาสีส้มๆแต่ว่าไม่รู้กินเห็ดแครอทเยอะมากเลยนะป่านี้ สีเหลืองอันนี้อาจจะกินไม่กินไม่กินนะ เราพาเลาะก่อนทุกคนเจ้าค่ะ พาเลาะก่อน นี่ค่ะเห็ด แพนเค้กนะภาษาไทยที่ภาษาพี่ตาเรียกเห็ดแพนเค้กเนาะ แต่ไม่รู้เขาเรียกเห็ดอะไรก็ไม่รู้ทุกคน นี่ค่ะ เราจะพามาเลาะ มันจ้าพี่ตาพาเลาะ ป่า เราจะไปหาเห็ดในป่า ในป่าของเรา พาหาเห็ดในป่า พี่ตาสวยมากเลยทุกคนหี หมาขี้ยังยกหางเลยทุกคนเจ้าค่ะ ถ้าคนไม่ยอตัวเองแล้วจะไปยอใครเนาะบ้ายอป้าทุกคน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเข้าป่านะวันนี้ อุ้ยตาย เมื่อแต่มองอะไรทางไม่ได้มองทางทุกคนเจ้าค่ะ ก็สุกลุกหกหมดเลยทุกคน เดี๋ยวจะพาเลาะนะคะ หาก่อนนะคะหาก่อนนะคะ หาก่อน หมุนก่อนทุกคน หมุนกล้องก่อน นี่ค่ะ เราจะกลับกล้องก่อนนะคะทุกคนนะ เห็ดเยอะอยู่ทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ โอ้ตรงนู้นเยอะมากเลย เราเข้าไปข้างบนดูก่อน ข้างบนนี่ก็อาจจะมีเห็ดแครอทเยอะมากเลยทุกคน อันนี้เห็ด นี่ค่ะเห็ดแครอทโอ้เห็ดแครอทเยอะอันนี้แครอทอีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นเห็ดเบื่อแครอทนะคะ ทุกคนเนาะ แต่มันคล้ายๆกันนะทุกคนเห็นไหมล่ะ สีมันไม่ใช่สีส้มแต่ว่าหน้ามันเหมือนกันนะคะ ทุกคนเนาะ นี่ค่ะ มาตามพี่ตาไปเลยค่ะ ว่าเราไปเก็บอะไรเนาะ ไปหาเห็ดโอ้ แม่เจ้า ใหญ่โตมโหฬารเห็ดนี่เห็ดเบื่อนะคิดว่านะ ว้าว เยอะจริงๆทุกคน พามาส่องป่าหาเห็ด เดินหาเห็ดพี่ตา นี่ค่ะทุกคนเป็นเห็ดแครอท อันนี้เป็นสีส้มนะ ค่ะ ยังอ่อนๆอยู่เลย โอ้สวยมากเลย หอมอยู่เด้ นี่ค่ะ เนี่ยพี่น้อง เห็ด แครอทนะคะทุกคน สวยงามมากเลย นี่ค่ะ มันยังอ่อนอยู่นะทุกคนมันอันนี้เนาะหมูมันเน่าแล้วนี่ มันอัดอั้นมานานนะทุกคน ตรงนี้ใช่หมดเลย เห็ดผึ้งขาลายไปไหนล่ะทุกคนอันนี้ก็ใช่นะทุกคนเนาะตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็ใช่นะทุกคนเนี่ยนี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม ใช่หมดเลย นี่ค่ะอันนี้ก็ใช่นะ อันนี้ก็เป็นเห็ดแครอท เห็นไหมสวยไหมทุกคน อันนี้ก็ อันนี้เป็นเห็ดแครอทอะทุกคนนี่ค่ะ เป็นเห็ดแครอทเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็ใช่นะ นี่ค่ะ สีของสีเขียว โอ้ตรงนี้เยอะมากเลยทุกคน นี่ใช่หมดเลยทุกคนเห็ดแครอท แต่ว่า ตรงนู้นก็มีนะเราจะพาไป นี่ค่ะ เรากองไว้นี่ก่อนเนาะ เห็ดแพนเค้กเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่มันแก่แล้วค่ะ ดูสิรังผึ้งมันเต็มไปหมดเลยทุกคน เห็นรังผึ้งนั่นนะ อ๋อ เนี่ยเห็ดเยอะไปหมดนะเห็ดแครอทก็เต็มไปหมด แล้วก็ใส่ถุงมือก่อน ขอใส่ถุงมือจับเนาะทุกคนเนาะแล้วโกสกปรก สะดวกหน่อยนะทุกคนเนาะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นเห็ดแครอท เห็ดแครอทสวยมากเลยทุกคน นี่ค่ะเห็ดแครอท เห็ดมรุดนั่นนะทุกคนเนาะนี่ค่ะ นี่ค่ะสวยงามมากเลย เห็ดเยอะอยู่แต่ว่ามัน บางเห็ดก็กินได้บางเห็ดก็กินไม่ได้นะทุกคน อ๋อ นี่ค่ะ นี่ใช่หมดเลยทุกคน เห็ดแครอท อันนี้ก็เห็ดแครอทนะเห็ดผึ้งขมเห็ดผึ้งลายเห็ดผึ้งขาลายสีดำ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็ดแครอท ตรงนี้ก็มีนะพี่น้อง เนี่ยเต็มไปหมดเลย ว้าวเยอะมากเลยทุกคน เนี่ยเห็ดแครอท เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนเนาะ นี่ค่ะสีส้มๆอุ้ย เมื่อกี้พี่ตาลืมกดกล้อง นี่ค่ะกำลังออกอ้ออยู่เลยเห็นไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวกองไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวใส่ถุงเนาะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยทุกคนเห็นไหมล่ะ หลอกเห็ดแครอทไม่ใช่หลอกแครอทเห็ดแครอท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  ติดอ่างแล้วโกคนอื่นแย่งพูด พี่ตาจะไปหาดูเห็ดตรงนู้นเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาเก็บ นี่ค่ะอันนี้เป็นเห็ด แพนเค้กนะคะทุกคน เนี่ยเห็นนี่เห็ดผึ้งหวาน ผึ้งหวานน้อย นี่เป็นเห็ดผึ้งหวานน้อยค่ะทุกคน อันนี้เป็นเห็ด อันนี้เป็นเห็ดอะไร อันนี้ก็ผึ้งหวานน้อยนะคิดว่าเนาะแต่อันนี้ไม่ใช่ค่ะทุกคนอันที่ เราถ่ายคลิปไปที่แล้วแต่อันนี้เรา ไม่กินค่ะทุกคน อ๋อ แต่เราไม่กินอันนี้ <laughs> ฝรั่งพาหมามาเที่ยว อ๋อ โอ้เห็ดแครอท เอ๊ อันนี้เป็นเห็ดอันนี้นะสวยนะทุกคนเห็นไหมล่ะ นี่เป็นเห็ดแครอทสีส้มเห็นไหมล่ะ นี่ค่ะ สีกำลังสวยเลยเห็นไหมล่ะ เต็มไปหมดเลยแต่ว่า อันนี้เป็นสีเหลืองนะ นี่ค่ะสีเหลือง ตัวนี้เป็นสีเหลือง สีส้มไม่ใช่สีเหลือง นี่ค่ะ เยอะมากเลยเห็นไหม มันไม่ได้ออกอะเนาะ มันเพิ่งมาออกอะทุกคนฝนตกแล้วมันออกอันนี้เน่าแล้ว อันนี้เป็นสีส้ม ดอกใหญ่มากเลย อันนี้เป็นเห็ด แพนเค้ก เนี่ย แต่มันแก่แล้วทุกคนมัน ออกมาเป็นกลุ่มแบบนี้นะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะเราเอาเก็บไว้เนาะปีหน้ามันก็ออกเนาะ อันนี้ก็เห็ดแครอทเหมือนกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ ว้าว ดอกใหญ่มากเลยทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ดอกใหญ่สุดๆเลยค่ะทุกคนเจ้าค่ะ อันนี้ก็ใช่ค่ะทุกคน ค่ะเดี๋ยวพี่ตาเอามาถ่ายรูปก่อนเนาะ พี่ตาจะพาส่อง อันนี้เป็นเห็ดซีทุงซบป้าหรือว่าเห็ดสีเห็ดอันนั้นนะเห็ดมะนาวที่เขาว่ากันนะเห็นเนาะเพื่อนภาคใต้เขาบอกว่าเห็ดมะนาวจากพี่ตา เนาะ นี่ค่ะเต็มไปหมดเลย มันฝนไม่ตกทุกคน เวลาฝนตกแล้วมันแย่งกันออกเหมือนคนจะออกลูกออกอะไรนั่นแหละทุกคน ถึงเวลาก็มันแย่งกันออกอะทุกคนเจ้าขา นี่ก็เต็มไปหมดเลยเห็ดสีส้มเห็ดอะไรเต็มไปหมดเลยทุกคน นี่ค่ะ คลิปอาจจะไม่ยาวเนาะอาจจะสั้นๆอันนี้เป็นที่เป็นอะไรนะเจ้าว้าวอันนี้เป็นสีถุงอันนี้ค่ะเห็ดแครอทค่ะทุกคนที่เรา เห็ดแครอทของเรานั่นแหละเห็ดแครอทกินอร่อยนะเห็ดแครอท เดี๋ยวเราขอเก็บก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามีถุงมาด้วยนะทุกคนเนาะเราเอาถุงมาด้วยทุกคน นี่ค่ะถุงของเรา ถุงใส่เห็ดของเรา นี่ค่ะ ที่คอนโฟสเรานี่แหละเห็นไหมนะที่ใส่เก็บขยะเราเนี่ย เราเอามาใส่เห็ด ตรงนี้ค่ะทุกคนมันเราพาชมเห็ดนะทุกคนเนาะ แล้วก็พาไปตรงนู้นตรงนี้ด้วยประมาณเนี้ย เห็ดเยอะอยู่เนอะแล้วก็ บ้าบาปนี่ค่ะ ตัวนี้ก็เป็นเห็ดนะคะทุกคนเนาะ นี่ค่ะอันนี้ก็เห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งอีกผึ้งหนึ่งนะคะทุกคนมันแก่แล้วอะ มันอยากออกพี่น้อง เวลาฝนตกแล้วมัน แตกกระตุบกระแทบกระตุบกระแทบเต็มไปหมดเลยทุกคนเจ้าค่ะ พามาเลาะป่า ใกล้ๆนี่แหละไม่ใกล้ไม่ไกลแต่เราไม่ยอมบอกใคร อีเลย แล้วก็เจอเห็ดอยู่นะคะทุกคน นี่ค่ะสีส้มๆโอ้ย เมื่อกี้พี่ตาลืมกดกล้อง นี่ค่ะกำลังออกออกอ้ออยู่เลยเห็นไหม นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวกองไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวใส่ถุงเนาะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยทุกคนเห็นไหมล่ะ หลอกเห็ดแครอทไม่ใช่หลอกแครอทเห็ดแครอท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  ติดอ่างแล้วโกคนอื่นแย่งพูด พี่ตาจะไปหาดูเห็ดตรงนู้นเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเรามาเก็บ นี่ค่ะอันนี้เป็นเห็ด แพนเค้กนะคะทุกคน เนี่ยเห็นนี่เห็ดผึ้งหวาน ผึ้งหวานน้อย นี่เป็นเห็ดผึ้งหวานน้อยค่ะทุกคน อันนี้เป็นเห็ด อันนี้เป็นเห็ดอะไร อันนี้ก็ผึ้งหวานน้อยนะคิดว่าเนาะแต่อันนี้ไม่ใช่ค่ะทุกคนอันที่ เราถ่ายคลิปไปที่แล้วแต่อันนี้เรา ไม่กินค่ะทุกคน อ๋อ แต่เราไม่กินอันนี้ <laughs> ฝรั่งพาหมามาเที่ยว อ๋อ โอ้เห็ดแครอท เอ๊ อันนี้เป็นเห็ดอันนี้นะสวยนะทุกคนเห็นไหมล่ะ นี่เป็นเห็ดแครอทสีส้มเห็นไหมล่ะ นี่ค่ะ สีกำลังสวยเลยเห็นไหมล่ะ เต็มไปหมดเลยแต่ว่า นี่ค่ะ เยอะมากเลยเห็นไหม มันไม่ได้ออกอะเนาะ มันเพิ่งมาออกอะทุกคนฝนตกแล้วมันออกอันนี้เน่าแล้ว อันนี้เป็นสีส้ม ดอกใหญ่มากเลย อันนี้เป็นเห็ด แพนเค้ก เนี่ย แต่มันแก่แล้วทุกคนมัน ออกมาเป็นกลุ่มแบบนี้นะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะเราเอาเก็บไว้เนาะปีหน้ามันก็ออกเนาะ อันนี้ก็เห็ดแครอทเหมือนกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ ว้าว ดอกใหญ่มากเลยทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ดอกใหญ่สุดๆเลยค่ะทุกคนเจ้าค่ะ อันนี้ก็ใช่ค่ะทุกคน ค่ะเดี๋ยวพี่ตาเอามาถ่ายรูปก่อนเนาะ อันนี้มีแต่เห็ดแครอทเยอะมากค่ะทุกคนเจ้าค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ทำไมเห็ด เรียกว่าเห็ดแครอท มันมาออกสีส้มๆอ่ะทุกคน นี่ค่ะ ทุกคนเจ้าขา อันนี้ก็ใช่ค่ะทุกคนแต่ว่าเป็นเห็ด ผึ้งหวานน้อยนะเนาะเห็ดผึ้งหวานน้อยที่เขาเรียกกันนะเนาะ พี่ตาก็พามาเลาะป่านะคะทุกคนเนาะ เห็ดก็เยอะอยู่เนอะป่านี้ก็ มันมีเห็ดหลายแบบหลายแนวนะทุกคนเจ้าค่ะ อันนี้ก็ใช่ค่ะทุกคนแต่ว่ามันเก่แล้ว ว้าวว้าวอันนี้เห็ดอย่างเจ้าไม่เคยเห็นค่ะเจ้าบอกเคยเห็นเจ้า นี่เห็ดอันนี้มันแปลกแปลกประหลาดนะว้าวอันนี้พี่น้องใช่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  เห็ดหอม แพงมากเลยเนี่ยโอ้ มาสายไปทุกคน ที่ขาลายๆแบบนี้คิดว่านะใช่นะเดี๋ยวเอามาเป็น วิทยาทานก่อน ใช่แล้วพี่น้อง เห็ดเทยาเกะที่เขาว่าของญี่ปุ่นนะ ว้าวเรามาช้าไป ทุกคน เรามาช้าไปจริงๆแหละ เห็ดหอมญี่ปุ่นนั่นน่ะทุกคน ใช่แล้วใช่แล้วอันนี้แหละ เนี่ยเราจำขามันได้ เรามาช้าไปมันเก๋แล้วพี่น้อง เราไม่รู้ เราก็ไม่ได้เอาบ้านมานานแล้วอันนี้ใช่หมดเลย มันเก๋หมดแล้วทุกคน ว้าว เราจะไปหาดอกเล็กๆมันก่อนเผื่อมันมีเนาะ พี่น้องเจ้าค่ะคิดว่า มันมีหมวกด้วยนี่เนาะ คิดว่าใช่นะทุกคนเห็ดหอมญี่ปุ่นนั่นน่ะ เนี่ยมันมีหมวกเหมือนมีวงแหวนตรงนี้เนาะ แต่เราไปสอบถามเขาก่อนมันมีวงแหวนว่าที่ พี่ตาจำได้ขามันกับต้นมันน่ะเนาะแต่วันนี้มันบานแล้วอ่ะ อันจู่ๆมันอยู่ไหนอันจู่ๆมันน่ะ อยากเห็นอันจู่ๆมันทุกคนมีจู่ไหม เราเห็น นี่พี่น้องเจ้าขา อันนี้เห็นชัดมากเลยทุกคน แต่ว่า มันบานแล้วว่า มันหอมไหมพี่ดูก่อนเนาะ มันก็ไม่มีกลิ่นหอมนะทุกคน แต่ว่ามันใช่พี่ตาว่าใช่นะ นี่ค่ะใช่หมดเลยแต่มันเก่หมดแล้วอ่ะ ว้าวเสียดาย หัวใจอีแป้น สิเตกตายแน่ตายแน่ เนี่ยใช่หมดเลยคิดว่านะทุกคน แต่ว่ามันบานหมดแล้วอะคิดว่านะ พี่ตาคิดเอาเองนะมันเอาแจ่มเอาเองนะ เห็นเงาพี่ตาไหมแดดมันส่องตูด ว้าเห็ดสีส้ม ทุกคนเจ้าขา คลิปเลาะป่า คลิปเลาะเห็ด เลาะป่าเห็ดเนาะ ทุกคนนะขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็คลิปต่อต่อไปนะคะ Pitha in Sweden ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยสีตายแล้ว โอ้ยเหนื่อย โอ้ยพี่น้อง